เอาละครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็เดินทางถึงที่ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยออกเดินทางกันไปตั้งแต่ช่วงค่ำคืนแล้วนะครับในการที่จะเตรียมสู้ศึกนัดที่2ครับในการเจอกับไชนีสไทเปนะครับซึ่งมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยวันนี้มีสัมภาษณ์ด้วยนะเขาก็ค่อนข้างพูดแบบชัดเจนเลยนะครับว่าต่อไปนี้คือเน้น3แต้มทุกนัดคือชนะทุกนัดก็คือเข้ารอบสุดท้ายอยู่แล้วแล้วมันส่งผลอย่างมากนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในปีนี้แล้วก็ปีหน้าและการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียอันนี้สำคัญสุดๆแล้วครับเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์ FIFA World Ranking ต่างๆนานาและโปรแกรมที่ไทยจะต้องเจอกับยักษ์ใหญ่ในโซนเอเชียไม่ว่าจะเป็นอิรักอิหร่านอินโดหรือว่าจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยมันมาครบนะครับและเนี่ยครับนักเตะทีมชาติไทยก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะในการเดินทางนะครับซึ่งแน่นอนครับอิชิอิเนี่ยก็เช็คความพร้อมทุกคนแล้วนะครับไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บหรือป่วยไข้อะไรเพิ่มเติมนะครับพร้อมสมบูรณ์นะครับเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นณัฐพงษ์สริยาชานรงค์พรหมศรีแก้วทรงวุฒิไข้ควรนี่ก็เข้ามาเสริมทีมเรียบร้อยนะอิชิอิเขาบอกว่าเขาเอาคนที่พูดคุยกันอยู่แล้วบางคนอยากเรียกแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มานะครับแต่ไม่เป็นไรทีมชาติของเราเนี่ยซ้อมตั้งแต่ก่อนออกเดินทางอยู่แล้วมีการเช็คสภาพความพร้อมเนี่ยฟิต 100% เต็มถังนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าชุดนี้เนี่ยนะครับถ้าดูไปแล้วก็ไม่ได้มีการเรียกกองหน้ามาเสริมแล้วทางทีมงานสายข่าวก็รายงานนะครับว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะครับทางมาซาทาดะอิชิอิก็วางแผนไว้แล้วแหละคาดว่าน่าจะเล่น false nine เหมือนเดิมนะครับ false nine เหมือนเดิมยังคาดว่าจะใช้แบบเดิมนะครับแล้วก็ต้องดูว่าวิธีการจะแตกต่างไปไหมนะครับในเรื่องของการลงสนามไปเข้าทำยังไงเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเขาเน้นในการยิงประตูแต่ว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จไงในเกมแรกอาจจะมีเวลาซ้อมด้วยกันน้อยเกินไปในระบบใหม่นี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์จำเป็นพอต้องกลับมาใช้ false nine อีกครั้งหนึ่งในนัดนี้เขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับคือยืนยันมาแบบนี้ยังไงก็ false nine แน่นอนส่วนจะเอาใครไป false เนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะหนีไปจากนี้เบนจามินเจมส์เดวิสชนาธิปสงกสินมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะเป็นอีกแท็กติกหนึ่งคือดันสุภโชคสารชาติแต่เราก็เคยได้เห็นแล้วว่ามันไม่ work แบบนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเอาใครเล่นมากกว่าผมว่านะครับส่วนนักเตะอีก2รายเนี่ยที่เรียกเข้ามาใหม่นะครับมีความคุ้นเคยกับทีมอยู่แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอิชิอิเขาถึงเลือก2รายนี้อย่างที่บอกไปนะครับสันติภาพจันงอมนะครับแต่เมื่อกี้เห็นอภิสิทธิ์โสรดาคือไม่ได้เจ็บนะก็คาดว่าน่าจะลงสนามได้แต่เปลี่ยนอยู่แล้วตามสไตล์ของอิชิอิเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าไหมครับว่านอกเหนือจากนักเตะที่ใช้ในเกมแรกแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใครลงสนามกันบ้างนะครับอ่ะเนี่ยครับ หลังจากฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับทีมชาติไทยก็เดินทางไปนะส่วน line up เนี่ยในการที่จะลงสนามนัดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูคาดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าอาจจะมีการพลาดอาจจะมีการถูกตำหนิบ้างเล็กน้อยแต่ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลอยู่แล้วนะครับว่าการลงสนามนัดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดแต่ผิดแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีกเพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณโดนสลานนท์เสียบแน่หรืออาจจะเปลี่ยนตามที่พ่อตุ๊กบอกก็ได้พ่อตุ๊กบอกเนี่ยว่าสลานนท์อาจจะเสียบเลยนะครับส่วนแนวรับ4คนเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็น่าจะโยกมาทางด้านซ้ายมาเล่นทางนี้แล้วก็สุพนันเนี่ยเติมเกมให้มันกระฉูดพุ่งปรี๊ดกันไปนะครับส่วนตัวที่เรียกมาสันติภาพนี่ยังไม่ได้ใช้หรอกนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับก็มีสำรองคือทรงวุฒิไข้ควรแต่คู่ที่จับกันตอนนี้โจนาธานเจ็บไปก็จะเป็นสลิงคานณัฐพงศ์ที่ยืนกันแบบนี้นะครับ line up ตรงนี้ไม่น่าเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่แล้วมันเป็นแกนของมันนะครับแต่ตรงกลางอ่ะธิติพันธ์ทำเกมได้ดีมากแต่จบไม่คมคาดว่าอาจจะลองให้โอกาสพิธิวัฒน์ดูบ้างนะครับในการออกสตาร์ทแต่วีระเทพยังไงก็ต้องยืนเพราะว่าจ่ายบอลดีนะครับคุมเกมได้คุมจังหวะลงมารับได้ลงมาเป็นเซนเตอร์ได้ลงมาเป็นเล่นหน้าลายได้ไอ้ตรงเนี้ยมันหลากหลายไงวีระเทพซึ่งหาคนแบบวีระเทพก็ยากอยู่นะอาจจะไม่เด่นแต่ว่าจำเป็นนะครับอาจจะไม่เด่นแต่จำเป็นส่วนชนาธิปสงกระสินครับคาดว่าน่าจะขับเคลื่อนเกมรุกเช่นเคยนะครับแล้วก็ริมเส้นเนี่ยขนาบไปด้วยสุภโชคสารชาติอยู่แล้วยังไงก็สุภโชคนะครับส่วนทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยอาจจะถูกจับโยกมาริมเส้นเพราะว่าทางด้านของเจริญศักดิ์วงกรก็มีอาการบาดเจ็บไปนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้ธีรศักดิ์เนี่ยแหละเพราะว่าเล่นริมเส้นอยู่แล้วอาจจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้เยอะมากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์เสกได้ไงนะครับเป็นเดือนของเขา36 37 วันยิงไป7ลูกนะครับถ้าถึงตรงนี้เนี่ยปุ๊บมันก็อาจจะประมาณ40กว่าวันยิง8ลูกก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นธีรศักดิ์ก่อนแล้วทางด้านของเสกสรรราตรีก็อาจจะมา support หลังจากนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าครับคิดว่าน่าจะให้เบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยลงต่อเนื่องอยู่แล้วยังไงก็ลงต่อเนื่องอยู่แล้วคืออิชิอิพูดประมาณนี้เนี่ยไม่น่ารอดครับเบนเจมเนี่ยน่าจะยืนหน้าเป้านะครับส่วนจะเล่นแบบไหนยังไงเนี่ยอยู่ที่แท็กติกของโค้ชแล้วแหละแต่ที่แน่ๆเห็นลูก set piece แล้วไงซ้อมมาดีนะครับเดี๋ยวลองไปฟังบทสัมภาษณ์มาซาทาดะอิชิอิแล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยดูนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยว่าอย่างสลิงคานเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้มีการฟื้นฟูร่างกายในการซ้อมแล้วทุกคนพร้อมเต็มที่แล้วก็ไม่ได้กังวลด้วยนะครับในการที่จะเจอกับไชนีสไทเปถึงเขาจะเปิดเกมลุกแต่บอกได้เลยว่าเข้าทางเพราะโค้ชก็พูดนักบอลก็พูดลุกมาเลยลุกมาเดี๋ยวจัดให้เต็มนะครับ
อยากให้โค้ชพูดถึงความพร้อมที่เราจะเดินทางไปครั้งนี้หน่อยครับ
まあ、この試合の準備はどうでしょうか、今日の準備はどうでしょうか。
はい、まあ、今日までは時間がなかったんで、リカバリーのところと、あと、試合に出なかった選手のトレーニングがメインだったんですけども、まあ、向こうに、着いてからしっかり2日間ですね、練習して、次の試合に向かいたいと思います。
ก็จาก พูดถึงความพร้อมนะครับ หลังจากเราแข่งจบแมตช์แรก แล้วก็มีแบ่งผู้เล่นด้วยเวลาที่เราไม่มีเราก็แบ่งผู้เล่นเป็น2ชุด ชุดที่ Recovery ที่ได้ลง Recovery อะไรส่วนชุดหนึ่งก็ได้ทำการซ้อมบ้างอะไรครับ แต่ว่าจากนี้ไปเราไปถึงนั่นเรามีเวลา2วันแล้วก็ทำมาเล่นลงรายละเอียดเกี่ยวแท็กติกที่นู่นอีกทีนึงครับ
โค้ชของไต้หวันเขาพูดหลังเกมว่าเขาจะเปิดเกมรุกมากขึ้นตรงนี้โค้ชกังวลหรือว่ามี
試合は
そういう戦いをしたいなというふうに思います。
จริงๆโค้ชก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ เพราะถ้าเขาเดินหาเราเนี่ยเขาเล่นเกมรุกมากเนี่ยก็จะเปิดพื้นที่ให้เราเข้าทำได้มากขึ้นนะ
ครับถามถึงการเรียกนักเตะมาหน่อยครับ
ก็โค้ชเหตุผลที่เรียกก็คือด้วยเราก็เอานักเตะที่เคยคุ้นเคยอยู่แล้วเราสามารถเรียกมาแทนได้เลยเพราะนักเตะบางคนที่ไม่สามารถมาได้หรืออยู่ไกลเงี้ยเราก็ไม่สามารถเรียกมาเสริมได้ และอันหนึ่งส่วนตัวที่เรียกมาเนี่ยโค้ชก็มีความคิดในใจอยู่แล้วว่าจะเอาสองคนนั้นมาเล่นยังไงบ้างในการปรับเปลี่ยนแผนในการเล่นนะครับ
ตั้งเป้ากับเกมนี้ยังไงครับ
次の試合の目的は何でしょうか
取りに行きたい。
แน่นอนครับสิ่งสำคัญก็คือจากเกมอย่างนี้ไปเราต้องการ3แต้มทุกเกมเพราะด้วยจากเกมที่เราเล่นกับเติร์กเมนิสถานเราไม่สามารถทำได้นะเพราะนั้นเนี่ยเราก็นำมาทดแทนส่วนที่เราขาดหายหรือเราที่ไม่ได้เก็บแต้มจากที่เล่นกับเติร์กมาให้ได้จากเกมที่เหลือทั้งหมด
ในเกมที่ ศรีลังกากับเติร์กศรีลังกาชนะตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบหรือว่าข้อเสียเปรียบยังไงไหมครับ
คือโค้ชกับสมาธิโฟกัสกับทีมเรามากกว่านะครับว่า เกมต่อไปทั้งสองทีมก็จะเจอกันเหมือนกันเราก็เน้นที่ทีมเรามากกว่าว่าเราต้องทำ3แต้มไม่ได้นั่นเองครับโฟกัสที่ทีมเรามากกว่าที่ไปสนใจคู่แข่ง ใน2ทีมที่เหลือครับ
ครับหนึ่งครับพูดถึงความพร้อมก่อนเดินทางหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับก็หลังจากที่เรามีเวลาได้ Recovery 1 วัน แล้วก็วันนี้เราได้ซ้อมไปในช่วงเช้าครับ ก็ถือว่าทุกคนพร้อมที่จะ เดินทางไปเยือนไต้หวันครับ
คาดการเกมที่จะถึงนี้ยังไงบ้างส่วนตัว
ก็ เรา ได้ทำการซ้อมแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องในเกมที่ผ่านมาครับเราเห็นข้อผิดพลาดแล้วก็ เราก็ซ้อมกันมาอย่างดีครับเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ตามแผนที่เราซ้อมไว้ครับ
โค้ชไต้หวันให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเกมเนี้ยที่จะมาถึงเนี่ยเขาจะเปิดเกมรุกใส่เรามากขึ้นหนึ่งกังวลไหมครับ
เราไม่กังวลครับ เพราะว่าทางเราก็ซ้อมทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับ เราเตรียมตัวกันมาอย่างดีครับ
สำหรับกองหน้าเขาครับมีกองหน้าคนหนึ่งที่เป็น ฝรั่งนะครับตรงนี้น่าเป็นห่วงครับ
ก็ คิดว่าเรามีวิธีการรับมือเขา เราสเกาเข้ามาเหมือนกันครับ
ตั้งเป้ากับเกมนี้ยังไงครับ
3 แต้มเท่านั้นครับ แล้วก็เล่นเต็มที่
เอาละครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาแล้วก็เฮดโค้ชนะแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลแหละถ้าพูดถึง false nine นะเพราะว่าบ้านเราก็เน้นกองหน้าใช่ไหมแต่ว่าโค้ชเขาเลือกแล้วก็ต้องยอมรับ สิ่งที่โค้ชเนี่ยตัดสินใจนะครับแต่แฟนบอลก็คือบอกว่าดื้อนะครับดื้อมากเนี่ยอ่ะก็ตามคอมเมนต์ที่ผมเอามาแปะๆไว้ให้ดูเนี่ยนะครับก็ลองไล่เลียงอ่านกันดูเพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะต้องเข้าใจญี่ปุ่นคำไหนคำนั้นนะครับเล่นแบบไหนแบบนั้นนะครับอ่ะก็ตามนั้นสุดท้ายแล้วอิชิอิก็คือคนที่รับผิดชอบแต่ผมว่าเกมกับไชนีสไทเปเล่นได้ false nine เนี่ยแต่อาจจะอึดอัดไงแต่ว่าถ้ามีมุ้ยนะหูยมันแน่นอนอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ